ที่รัก ที่รักรู้ไหม ว่าเขามีที่รักเป็นแฟนอะเหมือนเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลยนะ
จริงเหรอ
เออ ที่รัก ว่าแต่สร้อยที่ที่รักใส่อะสวยมากเลยอะเขาขอดูหน่อยได้ไหม
ได้สิครับมาถอดไปเลย
โอ้ สวยมากเลยอะที่รักนู่นอะไรอะ
ไหนอะ
เห็นไหม
อุ้ย เฮ้ยเข้า
ไหนอะ ไม่เห็นมีอะไรเลย
อุ๊ยไม่มีแล้วอะ
คุณลืมของอ่ะ
แล้วใครมาวิ่งตามรถวะน่ะ
คุณ
เฮ้ย มาวิ่งตามรถทำไม
คุณ
ที่รักคะ ใจเย็นๆก่อนสิคะงั้นเอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวเขาลงไปดูให้
อ๋อได้ครับแป๊บนึงเดี๋ยวผมจอดรถก่อน
เอ้า ของคุณตกอ่ะ
สร้อยกับสร้อยข้อมือเนี้ย ฉันให้พี่นะคะพี่เก็บไว้ให้ดีๆนะ ฉันไปล่ะ
เรียบร้อยใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วค่ะ
สรุปมันเป็นใครเนี่ยแล้วมาวิ่งตามรถเราทำไม
เขาก็เป็นแค่คนเล่ร่อนธรรมดาค่ะอย่าไปสนใจเขาเลย
จ้ะ
เราไปกันเถอะค่ะ
นี่เฟิร์น คือ พอดีว่าผมมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณหน่อย แต่ว่า ขอเวลาผมออกไปเตรียมตัวแป๊บนึงนะ
ค่ะ เกือบไปแล้วไหมล่ะ
เฮ้ย
วันนี้ เราจะขอเธอแต่งงานให้ได้เลย
ว้าว ได้เพื่อน
โอ๊ย ใครอะ ใคร พวกมึงใช่ไหม ที่เตะบอลใส่กูอะฮะ มึงใช่ไหม มึงใช่ไหม ที่เตะบอลใส่กูอะ
ผมขอโทษจริงครับพี่
มึงรู้ไหม ว่าคนที่ทำแบบนี้กับกูเนี่ย จะต้องเจอกับอะไร
ไม่รู้ครับ
นี่บอลใช่ไหม
ครับพี่บอลผมเองครับ
ได้ กูจะคืนให้ นะ
เฮ้ยพี่บอลผมนะครับ
พวกมัน ไหน เห็นนี่ไหม อีกหน่อยเดี๋ยวมึงโตขึ้นเนี่ย มึงก็จะอยู่ในสภาพแบบนี้ ไม่มีเงินซื้อข้าวกิน ก็ต้องไปเก็บขยะที่เขาทิ้งแล้ว แล้วก็เอามากินต่อ เหมือนอีผู้หญิงคนนั้น
อย่าว่าพี่สาวผมนะครับ
หุบปาก กูยังพูดไม่จบ อ๋อ ที่แท้ก็เป็นพี่น้องกันนี่เอง ถึงว่าแหละ พวกมึงสองคนเหมือนกันเปียบเลย
มีปัญหาอะไรวะ
อ้าว พี่สาวมาปกป้องน้อง มึงกล้าพูดแบบนี้กับกูเหรอ
อืมทำไม
ได้
นั่นเอาดิ เอ้ยต่อยไม่
เฮ้ย นี่มันสร้อยข้อมือกูนี่ สร้อยคอด้วย มึงไปเอามาจากไหนเอามาเดี๋ยวนี้เลยมึงไปขโมยมาใช่ไหม
อะไรของกูมีคนให้
เอามาเดี๋ยวนี้ ได้ ไม่ให้ใช่ไหม โหแจ้งตำรวจ
พี่ครับอย่าโทรแจ้งความจับพี่สาวผมเลยนะครับ
ปล่อย อย่าเอามือสกปรกมาจับ
ออฟมาเนี่ย
ทำไมยังไม่มา เฮ้ย หรือว่า เจจะรู้ว่าเราสลับทองจริงกับทองปลอมอ่ะ แย่แล้ว
ทำไมอ่ะ มึงก็เอาสร้อยข้อมือกูคืนมาดิ
กูไม่ให้ ไม่ให้ของกู เอาไม่เอามาดิเอาไป ของกู
กูจะไม่เอาเรื่องพวกมึงสองคนก็ได้ แต่ว่าสร้อยเนี่ย กูขอ
ของกูเอาขึ้นมา
มึงกล้าหืออือกับกูเหรอ สั่งสอนแม่ง
เจ
เฟิร์น
อย่าทำอะไรเขาเลยนะ ฉันขอร้องอ่ะ
เออนั่นสิ ไม่น่าทำเลยเนาะ ถ้างั้น ผมจะไม่เอาเรื่องพวกมันก็ได้ครับ จริงๆแล้วเนี่ย ผมก็ไม่ควรเอามือไปสกปรกหรือว่าไปแปดเปื้อนพวกนี้อยู่แล้ว ปล่อยให้เป็นเรื่องของตำรวจดีกว่าจริงไหมครับ นี่ แล้วผมก็ยังมีนี่ด้วยนะ นี่ครับเฟิร์น
เจอย่าโทรแจ้งตำรวจเลยนะ
ทำไมอะ
ฉันเป็นคนเอาไปให้เขาเองอะ
อะไรนะเฟิร์น นี่เฟิร์นเอาของของผมไปให้พวกมันเหรอเฟิร์นทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าคุณมันอันธพาลไงชอบหาเรื่องคนอื่นเข้าไปทั่ว อย่าคิดว่าตัวเองเป็นนามสกุลดังแล้วจะก่างใส่ใครก็ได้
เหลวไหล คุณอย่าพูดแบบนี้นะถ้าไม่งั้น คุณก็จะโดนแบบที่พวกมันโดนเหมือนกัน
ถ้าคุณกล้าก็ลองดูสิ
เฟิร์น นี่คุณเข้าข้างพวกมันแต่ไม่เข้าข้างผมเหรอ
ตอนแรกฉันก็คิดว่าคุณเป็นผู้ดี แต่ที่แท้ ก็แค่เหมือน ฉันไม่อยากมีสามีแบบคุณ
ได้ คุณจะเอาแบบนี้ใช่ไหม แล้วคุณก็จำเอาไว้ด้วยนะ ว่าคุณตัดสินใจผิด ก็จะเสียใจ ลงไป
ฉันมีเรื่องจะคุยกับคุณนะคะ ช่วยไปคุยกับฉันด้านนี้หน่อยได้ไหมคะ
นำเลยค่ะ ไป
ค่ะ ฉันต้องขอโทษพวกคุณด้วยนะคะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องมันเป็นแบบนี้ อ๋อฉันมีของให้คุณด้วยนะคะ นี่ค่ะ
จริงเหรอ
แล้วก็สร้อยที่คอคุณด้วยนะคะ อยู่กับฉันน่ะฉันคงไม่ได้ใช้อะไรอยู่กับคุณน่าจะเป็นประโยชน์สักกว่า
พูดจริงเหรอเนี่ย พี่นี่ใจดีมากเลยนะแถมยัง นึกถึงจิตใจคนอื่นด้วยอะ ไม่เหมือนคนบางคน มีเงินแต่ดูไม่มีการศึกษาเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเขาเร็ว
ขอบคุณครับพี่สาว
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันหวังว่าพวกคุณจะใช้มันให้เกิดประโยชน์นะคะ แล้วก็เป็นคนดีของสังคมด้วยค่ะ ฉันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวยมากเลยพี่
มันดูยังไงอะ
คิดผิดแล้วล่ะเฟิร์น เอาเฮ้ย แหวนอยู่ไหนวะ แล้วผมก็ยังมีหนี้ด้วยนะ โถ่ย